สวัสดีครับ วันนี้ก็เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองห้าหกสี่ นะฮะ ก็ใกล้จะสิ้นปีอีกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามผลงานกันต่อ กับงานวิจัยกับงานจัดการในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้จากเศษอาหารในครัวเรือนเรานะครับ อันนี้ก็เป็นเดิมเนี่ยเราจะได้นำเอาเศษปลาเน่าๆหัวปลาไส้ปลาพุงปลาทุกอย่างเลยนะครับ จากแพปลาจากเนี่ยท่าเรือเนี่ยนำมาบดผสมร่วมกันกับจุลินทรีย์ด้วยเครื่องซูเปอร์เจ็ตของเรานะครับ ก็ได้ผลดีมาก เดี๋ยวเราจะไปดูเศษอาหารในครัวเรือน อันนี้เราจะไม่ต้องผ่านเครื่องซูเปอร์เจ็ตนะฮะ นำมาหมักผสมกับจุลินทรีย์นะฮะสายพันธุ์พิเศษที่เราทำการเพาะเชื้อขึ้นมาใหม่นะฮะเพื่อมาทดสอบทดลอง พฤติกรรมการย่อยสลายของเขาโดยเฉพาะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูดิเมื่อวานนี้จะมีกลิ่นเน่าเหม็นมากนะครับ ในขณะที่เรานำมาหมักเปิดมาไม่มีกลิ่นเลยครับท่าน <coughs> เนี่ยแต่ท่านได้ดูคลิปของเมื่อวานนะฮะ ท่านจะเห็นเลยว่ามันมีกลิ่นเหม็นมาก แต่ตอนนี้ไม่มีเลยนิดเดียวก็ไม่มีครับ เป็นอะไรที่วิเศษมาก นี่ครับ สวยงามจริงๆครับนี่ฮะไม่ต้องมีรูไม่ต้องมีเรียกระบบอากาศถ่ายเทเออมันก็ดีมากนะฮะเขาสามารถทำงานของเขาได้ เป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากเลยอัศจรรย์จุลินทรีย์จริงๆครับ สายพันธุ์นี้เขาอยู่ได้ในทุกๆที่ มีทั้งในระบบแอโรบิกและแอนแอโรบิกนะครับ พูดไม่เคยถูกก็คือไม่ต้องพูดมันเลยดีกว่า เอาเป็นว่าที่ต้องการอากาศและไม่ต้องการอากาศมันอยู่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มของขี้วัวสด ขี้หมู แล้วก็ผักตบชวา พวกนี้ ดีมาก แต่ว่าถ้าเผลอก็จะมีหนูนะฮะหนูชอบมากัดกิน หนูชอบมากินปุ๋ยของเราเนี่ย เนี่ยเราทำไว้ดีเราปุ๋ยมากินอันนี้ก็ต้นพริกต้น อะไรที่วันนั้นเรานำเอา เอา ปุ๋ยมาใส่ ก็จะ ดีมาก แค่นี้บ้างดูดิ อันนี้ก็เป็นงานทดลองงานวิจัยเช่นเดียวกัน อืม ย่อยสลายหมด ตัวนี้ก็ ให้ทำการหลอม พลาสติกมาเป็น พี บ็อก นะฮะเดี๋ยวจะมาปูณบริเวณนี้ให้เรียบร้อย อันนี้ยังไม่เสร็จนะฮะ อยู่ในระหว่างการ ทำอยู่เดี๋ยววันนี้จะ ให้ผลิตเพิ่ม ยังไม่เรียบร้อย